ไร รักไม่ใช่นิยายที่ต้องประพันธ์แต่คำหวานจะรักกันให้เนิ่นนานจริงๆเริ่มต้นด้วยคำถามวันใดเจ็บป่วยกายาและเธอยังรักหรือไม่วันใดฉันแก่ชราและเธอยังรักหรือเปล่าเราจะรักกันไปจนสุดท้ายถึงวันไหนถ้าเราต้องจากกันเธอยังจะรักฉันไหมแล้วเวียนไปกงกรรมกงเกวียนมันวนแล้วเวียนไปเวลามันไหลตอนเรามีมรณะเป็นดังเครื่องเตือนใจความตายเราอยู่ข้างหน้ามันไม่รอท่าให้เราได้เตรียมใจความรักเป็นสิ่งไม่เที่ยงแม้เราจะรักกันมากสักเพียงใดจะรักกันให้ตายบทสุดท้ายเราต้องจากกันความรักเป็นอนิจจังมรณะทำไม่ดับขันมาช่างมันปะไลฉันสุขใจเธออยู่กับฉันฉันยอมสุขชั่วคราวเมื่อเธอเป็นดาวมาประดับฝันฉันยอมตายไปกับความรักดีกว่าไม่มีรักแล้วฉันยังไม่ตายหากฉันตายมันยังเหลือเศษรักไว้ทายทักใจเธอไม่คลายตายครั้งแรกตายไปจากกายเจ้าของตายครั้งสองคือการตายจากใจเธอรักของฉันมันยังอยู่เสมอรักของเธอยังอยู่ในใจหรือเปล่า Yo พี เอ็ม ซี อ๋อ Yo ถ้าเรามีหนึ่งเล่มเทียนไขลองจุดไฟให้สว่างสวัยตามองเห็นว่าเป็นดวงใสๆใจมันจึงเข้ายึดมากกว่าสิ่งไหนๆแต่เทียนไขก็ไม่อนิจจังมันกฎไตรลักษณ์ที่จะเคยได้ฟังทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องดับต้องพังและกระแสของเทียนก็ต้องดับเช่นกันเปรียบความรักของเราที่มีเปรียบเล่มเทียนเท่ากับหนึ่งชีวีต้องดูแลรักษาให้ดีเพราะว่าหนึ่งเล่มเทียนอาจไม่เท่าร้อยปีเก็บความทรงจำในทุกช่วงเวลาเก็บทั้งกินเก็บทั้งการทั้งวาจาเก็บทุกอย่างเพราะจะต้องจากลาคิดจะเก็บกับความรักกูไม่โคตรศรัทธา ฉันยอมตายไปกับความรักดีกว่าไม่มีรักแล้วฉันยังไม่ตายหากฉันตายมันยังเหลือเศษรักไว้ทายทักใจเธอไม่คลายตายครั้งแรกตายไปจากกายเจ้าของตายครั้งสองคือการตายจากใจเธอรักของฉันมันยังอยู่เสมอรักของเธอยังอยู่ในใจหรือเปล่าฉันยอมตายไปกับความรักดีกว่าไม่มีรักแล้วฉันยังไม่ตายหากฉันตายมันยังเหลือเศษรักไว้ทายทักใจเธอไม่คลายตายครั้งแรกตายไปจากกายเจ้าของตายครั้งสองคือการตายจากใจเธอรักของฉันมันยังอยู่เสมอรักของเธอยังอยู่ในใจหรือเปล่าถ้าถามถึงเรื่องความรักเธอเชื่อในรักหรือไม่ถ้าเธอนั้นเชื่อในรักและเธอเชื่อมากเท่าไร รักไม่ใช่นิยายที่ต้องประพันธ์แต่คำหวานจะรักกันให้เนิ่นนานจริงๆเริ่มต้นด้วยคำถามวันใดเจ็บป่วยกายาและเธอยังรักหรือไม่